Resume cleaning.
สวัสดีครับออฟนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิว Eufy เครื่องดูดฝุ่นนะครับ เป็น Eufy RoboVac G10 รุ่นนี้เลย เห็นไหม ก็ Eufy เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นแบรนด์ของ Anker นะครับ Anker เนี่ย ถ้าใครเคยรู้จัก Anker ก็คือพวก power bank ที่มันเป็น power bank แบบ fast charge สายชาร์จแบบ fast charge ที่ดังๆก็คือ power bank เขาแหละ มันจะค่อนข้างมีคุณภาพที่ดีมากนะครับ เช่น สมมติถ้า10,000มิลลิแอมก็คือ10,000มิลลิแอมจริงๆ ไม่ได้แบบว่าหลอก เราสามารถใช้ได้10,000มิลลิแอมเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยของเขาเลยนะครับ ให้ดูว่ามัน Anker ยังไง นี่มันเป็น Anker Innovation นะครับ ก็ เป็นบริษัทเดียวกัน แล้วก็มี นี่ด้วยเห็นไหม เป็นวอยของ Anker นะครับ ก็แต่ว่าพอเป็น Smart Home เนี่ยเขาใช้คำว่า Eufy มีเว็บ eufylife.com ตรงนี้ด้วย กล่องก็หน้าตาประมาณนี้แหละ กล่องใหญ่ๆหน่อย เดี๋ยววันนี้จะมา unbox ให้ดูว่าในกล่องเนี่ย G10 เนี่ย Eufy ราคามัน 6,000 กว่าบาทมั้ง 6-7,000 เนี่ย มันมีอะไรบ้าง แล้วก็วิธีการใช้งานเป็นยังไง การติดตั้งเป็นยังไงนะครับ ใช้งานจริงเป็นยังไง นี่ที่สำคัญเลย เพราะว่า เราเห็นในเขาเรียกว่าใน คลิป Official เขาอ่ะ ก็มีการใช้งานให้ดูแล้วแหละว่ามันเก็บน้ำได้ มันเก็บอาหารได้ เก็บเศษอาหารได้ แล้วก็วิ่งแบบ วิ่งไม่สเปซสปา วิ่งแบบเป็น มีความเรียบระเบียบเรียบร้อย วิ่งชนนี่ลงนี่ลงนี่ลงนี่อะไรอย่างเงี้ย ที่สำคัญแอปเป็นภาษาไทยด้วยนี่ มีทั้ง App Store แล้วก็ Play Store มีทั้งก็เรียกว่า iPhone กับ Android ใช้ได้หมด แล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ เราจะมา ลอง unbox เลย แล้วก็ไปดูวิธีการใช้งานเลย เฮ้ย ข้างล่างหน้าตาแบบนี้ ตรงนี้น่าจะเป็น ล้อด้านหน้าหมุนได้360หัวล้อมันก็ลื่นมากเลยนะดูดิ เนี่ยลื่น ปื๊ดนี่ก็ล้อมีโช้คด้วยไง เอาไว้เช็ดทำความสะอาดนะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีผมยังไม่ได้ดูคู่มือว่ามันใช้งานยังไงบ้าง เนี่ยมันจะติดอย่างเงี้ย ติดไปข้างใต้แล้วก็ใส่เข้าไป อย่างนี้ นี่แบบนี้ มีตัวนี่ด้วยแปรงเอาไว้ ตรงนี้เอาไว้เขี่ยผมออกมันจะเป็นคัตเตอร์นะครับ ระวังนะอย่าให้โดน มือบุตรหลานของท่านเด็ดขาด มันจะเป็นคัตเตอร์นะครับ เห็นไหม คมนะครับ แล้วก็เขี่ยพวกผมพวกอะไรออก แล้วอันนี้ไว้ปัด แล้วก็มีอันนี้มาให้4อัน เราต้องใส่ไว้ข้างหน้านะครับ ก็ความจริงใส่แค่2อันแล้วเขามีสำรองให้2อัน แบบนี้ อันนี้ก็คืออะแดปเตอร์ที่ชาร์จแบต ของไทยก็จะเป็นหัวแบบแบนๆนี้ มีตัวฟิลเตอร์ด้วยไว้กรอง แล้วก็อันนี้อะไร อันนี้คือ ฮึบผมเปิดยากไหมเนี่ย เอาไว้ทำอะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่ง เขาเขียนว่า water tank filter element แล้วก็ไอตัวแท่นที่เอาไว้ชาร์จแบต ไปนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็แกะอันนี้ปั๊บ แกะออกมา switch on before use นะครับ นี้เห็นไหม มันจะมีสวิตช์ on off นะครับ เปิดปุ๊บ ติดแล้ว โอ้ มีเสียงด้วย เรียบร้อย ถ้าเราตรงนี้มันจะมีเห็นสัญลักษณ์ Wi-Fi นะครับ เนี่ย เราสามารถเชื่อมต่อได้เลย เชื่อมต่อ Wi-Fi ตรงนี้ ก็คือมันจะบอกว่าติดแล้วไม่เชื่อมต่อแล้วไม่เชื่อมต่ออะไรเงี้ยนะ แล้วก็ตัวนี้คือการกดปุ่มกดลงไปเป็นการทำงานออโต้ แบบนี้ ร้อยขอปิดเครื่องก่อน ปั๊บ เพราะเราต้องติดตั้งอันนี้ เห็นไหม ไอตัวนี้ที่เขาให้มานะครับ เราติดตั้งเข้าไป ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะหมุนอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องเล็ง อันนี้เขาก็มีสำรองไว้ให้เผื่อมัน ขาดมันพังหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็มีไว้ให้2อันไว้เปลี่ยน ก็ตามนี้ เก็บไปนะครับ เก็บไว้ให้เรียบร้อย แล้วส่วนตัวนี้ ตัวแท้ง ไอตัวถังเก็บฝุ่นเนี่ย มันเปิดอย่างนี้ แล้วจะมีฟิลเตอร์ให้ เขามีฟิลเตอร์สำรองให้นะครับ แบบนี้ อันนี้ก็เวลาตอน ใช้เสร็จก็ทำความสะอาดก็เอาอันนี้ออกมาเคาะ ใส่ไปแค่นี้เอง มาดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้สำหรับ มันเป็นม็อบนะครับ เอาไว้ถูพื้น ถ้าเกิดเราอยากที่จะ ให้มันดูดฝุ่นไปด้วยทำว่าจะ ถูพื้นไปด้วยนะครับ มันจะปล่อยน้ำออกมาตรงนี้ มันจะเป็นดูด มันจะเป็นหัวตรงนี้ไอเนี่ยที่มันมีให้เปลี่ยนเนี่ย4อันนะครับ ก็เป็นหัวของการปล่อยน้ำวิธีการใส่น้ำก็คือใส่ตรงนี้ ใส่น้ำเข้าไป แต่เขาบอกว่าอย่าใส่น้ำยานะครับให้ใส่น้ำเปล่า ให้ใส่น้ำเปล่าลงไปเขาก็มีวิธีบอกอยู่ แล้วก็เลื่อยออกมานี่คือการเปลี่ยนไอ้แผ่นตัวม็อบเนี่ย แล้วก็ลูดเข้าไปอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็แปะเป็นเวลโครนะครับ แบนๆเรียบๆอย่างนี้แล้วก็ถ้าเราจะใช้ ให้มันดูดฝุ่นให้มันทำความสะอาดพื้นก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ มีให้2อันสำรองเผื่อเอาไปซักอะไรแต่ตัวเนี้ย เขาบอกว่าก็เวลาใช้ก็ต้องระวังเวลาถ้าจะใช้ให้มันถูพื้นน่ะ ก็ให้ใช้ตอนที่เราอยู่บ้านหรือว่าเราเฝ้าดุมอยู่นะครับ ก็มันก็เหมือนมีความเสี่ยงอันตรายหนึ่งที่จะทำให้แบบ น้ำมันหกหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะอันตรายได้เนาะน้ำกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็เขาก็เตือนไว้แต่ว่าสามารถใช้ได้เหมือนกันก็ดีนะคือถูพื้นไปด้วยก็ เช็ดพื้นไปด้วยในตัวเลยทำความสะอาดด้วยในตัว มาดูตัวแท่นชาร์จนิดนึงนะครับไอ้ตัวเนี้ยไอ้แผ่นรองนะครับมันเอาไว้สำหรับโหมดที่เราจะไว้ใช้ ตัวทำความสะอาดนี้ มันเหมือนว่าไอ้เนี่ยมันจะได้ไม่เปียกพื้นนะครับถ้ามันเปียกอยู่ พื้นอย่างพื้นไม้เงี้ยมันจะได้ไม่บวมพื้นไม้ปาเก้อะไรเงี้ยมันจะไม่บวมนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็ไม่ต้องใส่ตัวนี้ก็ได้ แล้วก็เป็นแค่ตัวนี้เปล่าๆก็ได้นะครับก็ ถ้าเราใช้แต่ดูดฝุ่นนะไม่ได้แบบความสะอาดพื้นก็ใช้ตัวนี้เปล่าๆก็ได้นะครับ ก็ตั้งไว้ได้เลย ไอ้ส่วนเนี้ย มันจะเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม ไอ้ส่วนที่เปียกอ่ะไอ้ตรงที่อยู่ตรงเนี้ย มันก็จะไม่ได้มันจะไม่โดนพื้น มันก็จะมาอยู่ตรงนี้พอดี
Tôi
โอเคครับ ตอนนี้ เรามา เชื่อมต่อเจ้า Eufy G10 ตัวนี้กับแอปพลิเคชันดีกว่านะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับ รองรับทั้ง Android ทั้ง iOS เข้าไปที่ App Store นะครับ แล้วก็โหลดมาได้เลย Eufy Home นะครับ เข้ามาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เป็นภาษาไทยนะครับ อย่างที่บอกหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์เข้าไป ปุ๊บ มันก็จะมีหลายอย่าง มีหลอดไฟ มีสวิตช์ มีอะไรพวกนี้เยอะแยะเลยนะครับ เราก็เลือกเป็น Robovac ของเรา Robovac ก็มี Robovac หลายรุ่นมากเลยนะครับ มีเยอะมากให้เลือก หลากหลายนะครับ เราก็เลือกเป็น รุ่นของเรา G10 Hybrid มีสีขาวด้วย คราวนี้เขาบอกว่า มันจะรองรับแค่สัญญาณ Wi-Fi ที่ 2.4 นะครับ ก็สัญญาณ Wi-Fi ผมก็ 2.4 ก็ชื่อนี้เลย ปึ๊บ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน ใส่รหัสผ่านแล้วนะครับ เขาก็บอกว่า ให้เปิดสวิตช์ที่ Robovac ตัวนี้ ฟึบ เขาให้เปิดสวิตช์แล้วก็ให้ดูว่า สัญญาณ Wi-Fi มันกระพริบหรือเปล่า ก็กระพริบนะครับ ตามนั้นเลย เปิดปุ๊บเรียบร้อย แล้วก็ยืนยัน ตรงนี้ ยืนยันสถานะแล้วต่อไป เขาก็บอกว่าให้ ไปที่ตั้งค่านะครับบอกไปตั้งค่า Wi-Fi แล้วก็ไปที่ตั้งค่า เขาก็มีทางปุ่มลัดให้เลย ผมก็ไปเรียบร้อยนะครับ
ก็ Wi-Fi
Eufy มันขึ้นมาแล้ว เนี่ย แล้วก็เชื่อมต่อ Eufy เลย ก็ โอเคเราก็กลับไป ที่แอปมันก็จะบอกกำลังเชื่อมต่ออยู่ ก็รอมันโหลดไปนะครับ รอโหลดไปเรื่อยๆ เรียบร้อย พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะให้ตั้งชื่อ อาจจะเป็นชื่อ Robovac OffTar Off อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมขอไม่เปลี่ยนแล้วกัน เอามันชื่อนี้ไปเลย Robovac ไปเลย โอเค ไอตัวการดูดเนี่ยนะครับ ถ้าเรากด ให้มันทำสะอาดเนี่ย เราจะเข้ามาเลือกได้นะครับ แบบ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมว่ามัน โอเคเลยนะครับ ก็คือการ ควบคุมด้วยตัวเองนี่ แล้วก็เข้าไปตั้งค่าแล้วก็กดควบคุมด้วยตัวเอง แล้วกด ขึ้นตรงนี้เลย มันก็จะบอกว่าคุณต้องการเริ่มควบคุมด้วยตัวเองหรือไม่เราก็ตกลงนะครับ ปึ๊บเครื่องทำงานแล้ว แล้วกดวิ่งเองเลย นี่ กดหมุนซ้ายวิ่งอะไรเงี้ย ฟืบ โอเค หลังจากที่เราทำความสะอาดมาได้สักพักแล้ว ก็ มันเริ่มมีเศษผมติดตามซอกตามอะไรพวกนี้นะครับ ก็เราเอาตัวเนี้ยที่เขาให้มานะครับ ตัดออก ดึงออกอย่างนี้นะครับ แปรงออกก็ได้ ก็ค่อยๆเลาะออกไปนะครับ ถอดออกมาแล้วก็ดึงผมออก ทีหนึ่ง เอาไปทิ้ง แบบนี้ อ่ะ แล้วก็ดูฝุ่นค่อนข้างเยอะนะใต้เตียง ดูตรงนี้ดีกว่า ว่า ความสะอาดแล้ว มันจะเยอะมากน้อยแค่ไหน เปิดอย่างนี้ครับ กดลงทีหนึ่ง โอ้โห นี่ใช้เวลาแค่ประมาณ เขาเรียกว่าอะไรอะ ครึ่งชั่วโมงได้มั้งเนี่ย จาก ใสๆตอนแรกนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ควรจะไปเททิ้งก่อน เดี๋ยวมาให้ดู โอเคก็ ข้อสรุปสำหรับไอ้เจ้า Eufy RoboVac G10 นะครับ ก็ สำหรับตัวผมเองเนี่ย ก็ถือว่ามันทำงานได้ดีมากนะครับ <laughs> หลังจากที่เห็นฝุ่นเมื่อกี้ ก็มันมุดเข้าไปใต้เตียง ใต้เตียงลูก ใต้เตียงผมเนี่ย แล้วมันหนาแค่ 2.8 นิ้ว 2.85 นิ้ว ซึ่งมุดเข้าใต้เตียงแคบๆได้ แล้วก็ เก็บฝุ่นได้ เก็บเศษอาหารได้ที่เห็นเมื่อกี้นะครับ เสียงก็ไม่ดังด้วย ที่ได้ยินตอนนี้เลยก็ อันนี้ผมใช้ไมค์ที่แบบค่อนข้างดูดเสียงนิดนึงอาจจะเสียงเข้าเยอะ ส่วน เรื่องว่าทำความสะอาดผมไม่ติดฝุ่นมันแบบ ดูดเข้ามาอย่างดีนะครับ แล้วดูดเข้ามาเก็บได้หมดเลย ถามว่าคุ้มไหมกับราคานี้คุ้มนะครับ แอปพลิเคชันค่อนข้างดี มีภาษาไทย อุปกรณ์ให้ในกล่องมีครบหมด มีสำรองให้ด้วย มีระบบถูพื้นใส่น้ำเข้าไปถูพื้นได้ด้วยนะครับ เอาว่าผมอะไม่เคยใช้ยี่ห้ออื่นหรือว่ารุ่นอื่นเลย แต่พอมาเจอตัวเนี้ยประทับใจมาก คือแบบ ของมันต้องมีเนาะสำหรับพ่อบ้านใจกล้าอย่างเรา ก็อย่าลืมซื้อ Eufy G10 ได้ที่ Anker Thailand นะครับ ใน Shopee ก็มี เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับนี้ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Charging.